ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนนะครับ ทางด้านของกองกำลังผาเมืองได้มีการปะทะกลุ่มลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ยึดยาบ้าได้กว่า สี่แสนเม็ดครับ พลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่สามผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ สามสิบห้า ชายแดนภาคเหนือ ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจากนโยบาย Quick Win การแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลได้มีการจัดตั้งหน่วยบัญชาการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ สามสิบห้า ชายแดนภาคเหนือ เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ในพื้นที่เร่งด่วน สอง จังหวัด สิบเอ็ด อำเภอ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ห้า อำเภอ และจังหวัดเชียงราย หก อำเภอ มุ่งเน้นให้แก้ไขปัญหายาเสพติดลดลงภายใน หนึ่ง ปี โดยจัดกำลังจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการสกัดกั้น ปราบปราม สร้างชุมชนเข้มแข็ง และประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อไม่ให้ยาเสพติดถูกลักลอบลำเลียงเข้ามาในประเทศได้ครับ
ทางนี้เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะ ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพกองกำลังผาเมืองค่ะ ได้มีการปะทะกลุ่มลำเลียงยาเสพติดประมาณ สี่ถึงหก คน บริเวณช่องทางปางตอง ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ผลการปะทะนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยดีค่ะ และมีการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุพบกระเป๋าเป้สีเขียวจำนวน สี่ เป้ ภายในพบยาบ้านะคะ เป้ละประมาณ หนึ่งแสนเม็ด รวมทั้งสิ้นเป็นยาบ้า สี่แสนเม็ดค่ะ ไม่พบกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด โดยได้มีการเน้นย้ำนะคะ ให้หน่วยงานในพื้นที่เพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องค่ะ